ເດັກສາວບ້ານນອກ ถ่อเรือชีวิตออกจากนา บ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตา
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็น่าประทับใจมากเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เป็นเรื่องราวที่คุณผู้ฟังส่งเข้ามาเยอะมาก คือปรากฏการณ์ของน้องธิดาลาว
ค่ะ เด็กหญิงวัย 10 ขวบจากประเทศลาว
ใช่ครับ ที่เสียงร้องของเธอนี่ข้ามฝั่งโขงมาครองใจคนไทย จนแบบกลายเป็นไวรัลในเวลาแป๊บเดียวเลย
ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากคำบอกเล่าของคุณภู ศรีวิไล คนที่ดูแลน้องเหมือนพ่อแท้ๆ เลยนะคะ
ครับผม
พอได้ไปดูข้อมูลมาแล้วเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันมีมิติที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเด็กเสียงดีธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาดูกันว่า อะไรคือสิ่งที่ผลักดันให้เด็กตัวเล็กๆ คนหนึ่งตัดสินใจเดินทางครั้งใหญ่ในชีวิตขนาดนี้
แล้วเบื้องหลังยอดวิวหลายๆ แสนที่เห็นกันเนี่ย มันมีเรื่องราวของความหวัง ความเสียสละ หรือแม้แต่น้ำตาซ่อนอยู่ยังไงบ้าง
ค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า จุดแรกที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยคือ ภาพลักษณ์ของน้องธิดา
อ๋อ ค่ะ
คือภาพที่เราเห็นผ่านสื่อต่างๆ เนี่ย จะเป็นเด็กที่ร่าเริง สดใสมากๆ ดูตลกตลกด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ แต่จากคำบอกเล่าของคุณภูกลับกลายเป็นว่าตัวตนจริง ๆ ของน้องเนี่ยต่างออกไปพอสมควรเลย
ต่างกันยังไงบ้างครับ
ประเด็นนี้มันสะท้อนความจริงของศิลปินเด็กได้ชัดมากเลยนะ คือเบื้องหน้าเนี่ยต้องสร้างความสุขให้คนดูใช่ไหมคะ
ครับ
แต่เบื้องหลังคือเด็กอายุแค่ 10 ขวบที่ต้องจากบ้านมาไกล คุณภูเล่าว่าเขามักจะแอบเห็นน้องนั่งร้องไห้เงียบๆ
หู
เพราะความคิดถึงบ้านอยู่บ่อยๆ เลยค่ะ มันคือการต้องแบกรับความกดดันทางอารมณ์ที่มันหนักเกินวัยไปมาก
นึกภาพตามแล้วก็รู้สึกอึดอัดแทนเลยนะ คือต้องจัดการกับความคาดหวังของคนเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ ในขณะที่ใจลึกๆ ก็ยังเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่อยากอยู่กับครอบครัว
แล้วที่สำคัญคือความฝันที่น้องแบกมาเนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ อันนี้คือจุดที่ทำให้เรื่องราวของน้องธิดาจับใจคนมาก คือความฝันของน้องไม่ได้เริ่มจากตัวเอง แต่เริ่มจากความกตัญญู คุณภูจะย้ำตลอดเลยว่า เป้าหมายหลักของน้องคือ 1 คือหาเงินไปรักษาแม่ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจกับไทรอยด์เป็นพิษ
ครับ
2 คือดูแลตายายที่แก่แล้ว แล้วก็ยังอยากหาทุนการศึกษาให้น้องชายอีก
โห คือทุกอย่างมันผูกอยู่กับคนที่อยู่ข้างหลังทั้งหมดเลย
ใช่เลยค่ะ
พอได้ฟังแบบนี้แล้วภาพหนึ่งที่คุณภูเล่าไว้มันทรงพลังขึ้นมาทันทีเลย
ภาพไหนคะ
ภาพของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่เดินทางข้ามประเทศมาพร้อมกับถุงพลาสติกแค่สองใบ
อ๋อ อ
แล้วในนั้นมีเสื้อผ้าดีที่สุดอยู่แค่ 3 ชุดเอง มันไม่ใช่แค่กระเป๋าเดินทางแล้ว แต่มันคือทั้งหมดที่เธอมีจริง
ถูกต้องเลยค่ะ ถุงพลาสติกสองใบนั้นมันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ทั้งหมดที่ครอบครัวฝากไว้กับเธอเลยเนาะ
ๆ ครับ
มันคือการเดิมพันอนาคตของทุกคนในบ้านไว้บนบ่าของเด็ก 10 ขวบคนเดียว ซึ่งมันก็เป็นทั้งแรงผลักดัน มหาศาล แล้วก็เป็นความกดดันที่มองไม่เห็นด้วย
และจากความฝันที่ยิ่งใหญ่นี่เอง มันก็นำเราไปสู่จุดเริ่มต้นของการค้นพบที่เกือบจะไม่มีวันเกิดขึ้นด้วยซ้ำ
จริงค่ะ จุดเปลี่ยนมันน่าทึ่งมาก คือแม่ของน้องธิดาส่งคลิปเสียงของลูกสาวไปหลายที่มาก แต่ก็เงียบหมดเลย
ไม่มีใครตอบรับเลย
ใช่ค่ะ จนกระทั่งวันหนึ่งก็ตัดสินใจส่งคลิปมาให้คุณภู ระหว่างที่เขากำลังไลฟ์สดขายของอยู่พอดี
ซึ่งจังหวะนั้นสำคัญมากเลยนะ
สำคัญมากค่ะ คุณภูเล่าว่าเขาไลฟ์จนดึกมากแล้ว เหนื่อยมากกำลังจะปิดไลฟ์แล้ว
อืม
แต่มีข้อความจากแม่น้องธิดาส่งมาอีกครั้ง บอกว่าลูกสาวไม่ยอมนอน รอดูอยู่ว่าคุณภูจะฟังคลิปเสียงของเธอไหม
โห เด็กก็รอด้วยความหวัง
ใช่ค่ะ มันมีความหวังเล็กๆ ของเด็กคนหนึ่งส่งผ่านมาทางข้อความเลย
ผมว่าตรงนี้มันเหมือนโชคชะตาจริง ๆ นะ คือถ้าคุณภูเหนื่อยแล้วปิดไปเลยอะเรื่องทั้งหมดนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
ไม่เกิดขึ้นแน่ๆค่ะ แต่เขาก็ตัดสินใจเปิดฟัง ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นมีคนส่งคลิปออดิชั่นมาให้เป็นร้อยๆคลิปแล้ว
ครับ
และวินาทีที่เขาเปิดฟังเพลงน้ำตาหล่นบนที่นอนของคุณฮันนี่ศรีอีสาน ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลย
ค่ะคำที่คุณภูใช้บรรยายความรู้สึกแรกที่ได้ยินมันน่าสนใจมาก เขาบอกว่าเหมือนได้เจอเสียงที่หายไปนานหลายสิบปี
โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ เป็นเสียงที่เขารู้สึกคุ้นเคยเหมือนเสียงของศิลปินลูกทุ่งระดับตำนานในอดีตที่ล่วงลับไปแล้ว
แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้เสียงของน้องธิดามันแตกต่างจากคลิปอื่น ๆ อีกหลายร้อยคลิปที่คุณภูเคยฟัง
อืม
ในเมื่อเขาก็บอกเองว่าคนอื่นก็ร้องดีเหมือนกัน
คุณภูอธิบายว่าเสียงของคนอื่นน่ะ ร้องดี แต่เสียงของน้องธิดามันสะเทือนใจค่ะ
อ๋อ
มันเป็นความแตกต่างระหว่างเทคนิคการร้องกับอารมณ์ที่ส่งออกมาจากข้างในจริงๆ
เข้าใจเลย
เสียงของน้องมีบางอย่างที่มันทะลุเข้าไปในความรู้สึกของคนฟังได้ทันที ซึ่งในฐานะคนทำเพลงเขารู้เลยว่า นี่คือสิ่งที่หายากมาก
มันไม่ใช่แค่พรสวรรค์
ใช่ค่ะ มันเป็นพรสวรรค์ที่สื่อสารอารมณ์ได้โดยตรง เขาเลยไม่ลังเลเลยที่จะส่งคลิปนี้ต่อไปให้เจ้าของค่ายเพลงที่รู้จักทันที
เหมือนกับว่าความฝันของน้องกำลังจะเป็นจริงแล้ว
กำลังจะเลยค่ะ
แต่เส้นทางมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเลยนะครับ เพราะหลังจากที่ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวยแล้วเนี่ย
อืม
เจ้าของค่ายเพลงก็เดินทางไปถึงบ้านน้องธิดาที่ลาว ไปให้คำมั่นสัญญาอะไรเรียบร้อย แต่แล้วก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น
ใช่ค่ะ เป็นจุดพลิกผันที่เกือบจะทำลายทุกอย่างเลย
เกิดอะไรขึ้นครับ
หลังจากนั้นไม่นานเจ้าของค่ายเพลงกลับล้มป่วยหนักกระทันหันจนเดินไม่ได้
โอ้โห
ทำให้โปรเจกต์ทั้งหมดที่วางไว้ต้องหยุดชะงักลงทันทีเลยค่ะ
สำหรับครอบครัวน้องธิดานี่ก็เหมือนความหวังที่เพิ่งจะก่อตัวขึ้นมาแป๊บเดียว ก็พังลงไปต่อหน้าต่อตาเลยสิ
ใช่เลยค่ะ
ผมนึกภาพความรู้สึกของคุณภูตอนนั้นออกเลยนะ คือจากคนกลางที่กำลังจะมอบโอกาสครั้งใหญ่ให้เด็กคนหนึ่งกลายเป็นว่าอาจจะต้องเป็นคนบอกข่าวร้ายที่สุด
ค่ะ เขากลัวว่าจะกลายเป็นผู้ใหญ่ที่ผิดสัญญาแล้วก็ไปทำลายความฝันของเด็กไปตลอดกาล
แน่นอนเลย มันเป็นแรงกดดันทางใจอย่างมหาศาลเลย
คุณภูเล่าว่าเฟิร์สอัพจิตใจของน้องธิดาตอนนั้นคือสลดมาก
ซึ่งคำนี้มันสื่อถึงความผิดหวังอย่างรุนแรงเลยนะคะ
ครับ
และจุดนี้เองค่ะ ที่เรื่องราวมาเดินทางมาถึงทางแยกที่สำคัญที่สุด คือพ่อภูกับภรรยาหรือแม่ผึ้ง
ครับ
ตัดสินใจว่าจะไม่ยอมให้ความฝันนี้จบลงแค่นี้ พวกเขาจะทำเพลงให้น้องธิดาด้วยตัวเอง
ทั้งที่สถานะทางการเงินของครอบครัวตัวเองก็ไม่ได้ดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลำบากมากเลย พวกเขาหาเลี้ยงชีพด้วยการขายของออนไลน์เล็ก ๆ น้อยๆ อย่างปลาร้าบองยาสีฟันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
กำไรวันละ100-200 บาท แต่ก็ค่อยๆ เก็บหอมรอมริบเงินจำนวนนั้นไว้เพื่อเป็นทุนทำเพลงให้น้อง
โอ้โห
และที่น่าทึ่งคือความเสียสละมันไม่ได้หยุดอยู่แค่สองคนสามีภรรยา แต่มันส่งต่อไปถึงลูกชายแท้ๆของพวกเขาด้วย
มาถึงตรงนี้ผมว่านี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย เรื่องของน้องมังกร
ใช่ค่ะ
ลูกชายของคุณภูที่ยอมสละเงินค่าขนมของตัวเอง บอกพ่อว่าสงสารน้อง พ่อทำให้น้องเถอะ
อืม
คือยอมได้เงินไปโรงเรียนแค่วันละ 20 บาท พอแค่ค่ารถไปกลับ ไม่มีเงินซื้อขนมเหมือนเพื่อน เพื่อจะเก็บเงินไว้ให้พ่อทำเพลงให้น้องธิดา
พอมาถึงจุดนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเมตตาแล้วนะคะ แต่มันคือการที่ครอบครัวศรีวิไลทั้งครอบครัว ได้โอบรับความฝันของน้องธิดาเข้ามาเป็นความฝันของตัวเองไปแล้ว
จริงด้วยครับ
สิ่งที่น่าทึ่งคือน้องมังกรไม่ได้รู้สึกอิจฉาหรือน้อยใจเลย แต่กลับเป็นแรงสนับสนุนที่สำคัญที่สุด มันสะท้อนถึงการปลูกฝังเรื่องการให้และการแบ่งปันในครอบครัว
ซึ่งกลายเป็นจะเรียกว่าทุนทำใจก็ได้นะ
ใช่เลยค่ะ มีค่ามากกว่าเงินทุนจริง ๆ เสียอีก และเป็นพลังที่ทำให้โปรเจกต์นี้เดินหน้าต่อไปได้
แต่พอได้เงินมาทำดนตรีแล้ว อุปสรรคก็ยังไม่จบนะครับ
ยังมีอีกค่ะ
คราวนี้น้องธิดาต้องมาเจอกับเสียงวิจารณ์จากคนในประเทศตัวเองเลย ซึ่งน่าจะกระทบกระเทือนจิตใจเด็กคนหนึ่งมาก
ประเด็นนี้ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมากค่ะ มีคนลาวบางส่วนเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงลบ กล่าวหาว่าน้องลืมชาติที่มาร้องเพลงไทย
ๆ โห แรงเหมือนกันนะ
กำลังไล่ตามความฝันเพื่อครอบครัว ก็กลับถูกตั้งคำถามเรื่องตัวตนจากคนบ้านเดียวกัน
แล้วคุณภูรับมือกับเรื่องนี้ยังไงครับ เพราะมันละเอียดอ่อนมากเลย
คุณภูเลือกที่จะปกป้องแล้วก็ให้เกียรติน้องค่ะ เขาออกมาอธิบายว่าดนตรีไม่มีพรมแดน ไม่มีเชื้อชาติ
ครับ
และที่สำคัญคือเขายืนยันว่าจะยังคงใช้ชื่อธิดาลาวต่อไป เพื่อการย้ำเตือนและให้เกียรติบ้านเกิดของน้อง ไม่ใช่การลบเลือนตัวตน
เป็นการจัดการที่ฉลาดมากเลย คือเปลี่ยนจากข้อกล่าวหาให้กลายเป็นความภาคภูมิใจแทน
ใช่ค่ะ เป็นการยืนหยัดที่น่าชื่นชมจริง
และในระหว่างที่กำลังฝ่าฟันอุปสรรคทั้งเรื่องเงิน เรื่องเสียงวิจารณ์ ก็มีเรื่องที่เหมือนปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
ๆ
ในวันที่พวกเขาต้องเดินทางไปอัดเสียงที่นครพนม พวกเขามีเงินไม่พอค่าน้ำมันรถ
ใช่ค่ะ สถานการณ์ตอนนั้นค่อนข้างคับขันเลย แต่แล้วจู่ๆก็มีแฟนคลับชาวลาวที่ทำงานอยู่อเมริกา ซึ่งติดตามเรื่องราวของน้องมาตลอด
ครับ
โอนเงินมาให้1,000 บาท แต่เงินจำนวนนั้นก็ยังไม่พอสำหรับค่าเดินทางไปกลับอยู่ดี
แล้วเรื่องมันก็มหัศจรรย์ขึ้นไปอีก เมื่อมีแฟนคลับชาวไทยอีกคนหนึ่ง
ค่ะ อีแม่สำรวย
ใช่ครับ คุณภูเรียกแบบนั้น ติดต่อมาขอเลขบัญชี บอกว่าจะโอนค่าขนมมาให้หลานๆ แล้วก็โอนมาอีกจำนวนหนึ่ง
แล้วพอเอามารวมกัน
กลายเป็นเงิน 2,500 บาท ซึ่งพอดีเป๊ะกับค่าใช้จ่ายในการเดินทางครั้งนั้นอย่างไม่น่าเชื่อเลย
มันเหมือนกับการจัดสรรจากที่ไหนสักแห่งเลยเนาะ แต่ถ้ามองในมุมสังคมวิทยา มันคือพลังของชุมชนออนไลน์นะคะ
อธิบายหน่อยครับ
คือเมื่อผู้คนรับรู้ถึงความตั้งใจจริง ความพยายามที่ไม่ย่อท้อ พวกเขาก็พร้อมที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยโดยไม่หวังผลตอบแทน มันแสดงให้เห็นว่าความดี ความเมตตาเนี่ยมันส่งต่อถึงกันได้จริง ๆ แม้จะไม่เคยเห็นหน้ากันเลยก็ตาม
ครับผม และเรื่องนี้ก็นำเรามาสู่ประเด็นสุดท้ายที่น่าประทับใจมาก คือความรักและการสนับสนุนจากแฟนคลับคนไทย
อืม
ที่มีกับเด็กผู้หญิงจากอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำโขงคนนี้ คุณภูพูดถึงเรื่องนี้ด้วยความซาบซึ้งใจมากๆเลย
เขาแสดงความขอบคุณอยู่เสมอเลยค่ะ และบอกว่าเขาทึ่งในน้ำใจของคนไทย ที่เปิดใจรักและเอ็นดูน้องธิดาเหมือนเป็นลูกเป็นหลาน
ทั้งที่ไม่ใช่คนในสายเลือดหรือคนชาติเดียวกันด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ปรากฏการณ์นี้มันสะท้อนให้เห็นถึงพลังของความรักที่ไม่มีเงื่อนไข มันสามารถทลายกำแพงของเชื้อชาติและพรมแดนลงได้อย่างสิ้นเชิงเลย
พอเราได้ไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดที่อยู่ในแหล่งข้อมูลมาแบบนี้แล้ว ภาพมันชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับว่าเบื้องหลังความสำเร็จที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นแค่ชั่วข้ามคืนของน้องธิดาลาวเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าแค่พรสวรรค์จริง
ถูกต้องเลยค่ะ เรื่องราวนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของเด็กคนหนึ่งที่ไล่ตามความฝัน แต่มันเป็นบทพิสูจน์ของหลายสิ่งหลายอย่าง
ๆ ครับ
ทั้งความกตัญญูอันแรงกล้าที่น้องมีต่อครอบครัว ความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของคนรอบข้างอย่างครอบครัวศรีวิไล
อืม
และที่สำคัญที่สุดคือพลังแห่งความเมตตาของผู้คนมากมายที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันเป็นแรงส่งให้น้องมาถึงจุดนี้ได้
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราบ้างครับ จากเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากศูนย์
มันบอกเราว่าเบื้องหลังความสำเร็จที่สวยงาม มักมีเรื่องราวของการต่อสู้ ความอดทน และน้ำตาซ่อนอยู่เสมอค่ะ
ครับ
เรื่องของน้องธิดาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า ความฝันที่ขับเคลื่อนด้วยความกตัญญูนั้น มีพลังมหาศาล และความดีงามเล็กๆ น้อยๆ จากคนรอบข้าง เมื่อมันรวมตัวกัน ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้
เป็นเรื่องราวที่ให้แรงบันดาลใจมากจริง ๆ ครับ มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนดู ว่าบางทีสิ่งที่ขับเคลื่อนให้คนธรรมดา กล้าที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อคนอื่น
ค่ะ
อาจไม่ใช่เงินทองหรือชื่อเสียง แต่อาจเป็นเพียงความฝันอันบริสุทธิ์ของใครสักคน ที่สามารถเชื่อมโยงหัวใจของผู้คนจากสองแผ่นดินเข้าไว้ด้วยกันได้
เหมือนกับเรื่องราวของน้องธิดาลาวนี่เองค่ะ
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราบ้างครับ จากเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากศูนย์
มันบอกเราว่าเบื้องหลังความสำเร็จที่สวยงาม มักมีเรื่องราวของการต่อสู้ ความอดทน และน้ำตาซ่อนอยู่เสมอค่ะ
ครับ
เรื่องของน้องธิดาเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า ความฝันที่ขับเคลื่อนด้วยความกตัญญูนั้น มีพลังมหาศาล และความดีงามเล็กๆ น้อยๆ จากคนรอบข้าง เมื่อมันรวมตัวกัน ก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้
เป็นเรื่องราวที่ให้แรงบันดาลใจมากจริง ๆ ครับ มันอาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนดู ว่าบางทีสิ่งที่ขับเคลื่อนให้คนธรรมดา กล้าที่จะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อคนอื่น
ค่ะ
อาจไม่ใช่เงินทองหรือชื่อเสียง แต่อาจเป็นเพียงความฝันอันบริสุทธิ์ของใครสักคน ที่สามารถเชื่อมโยงหัวใจของผู้คนจากสองแผ่นดินเข้าไว้ด้วยกันได้
เหมือนกับเรื่องราวของน้องธิดาลาวนี่เองค่ะ